สวัสดีครับทุกคนครับ ห่างหายนานมากนะครับ เรื่องของฟาร์มนะครับ เรื่องของการเลี้ยงแพะนะครับ มาดูหนูหินนะครับ ตอนนี้ จะให้ดูนะครับ ก็น่าจะ3 เดือนกว่าๆแล้วนะ หนูหินนมลงแล้วนะครับ นมตั้งเต้าแล้ว นี่นะครับ ก็แพะจะตั้งท้องอยู่ประมาณสัก5 เดือนนะครับ ก็ท้องสาวนะคุณครูดูแล้วน่าจะ1 ตัวนี่แหละ นะครับ โอ้เหนื่อยวันนี้ตัดกระถินนะครับ ส่วนแม่นี้ก็ท้องโตมากนะครับ เดี๋ยวให้ดูท้องกันดีกว่าเนาะดูครับ ยังเลี้ยงอยู่นะครับ แล้วก็วันนี้ก็จะมาอัปเดตสถานการณ์ของแพะนะครับ ช่วงนี้นะครับว่า ยังราคาดีอยู่ไหมแล้วก็ ยังน่าเลี้ยงอยู่ไหมนะครับ ส่วนแม่ แก่ของเรามีท้องนะครับ เห็นไหมกำลังอ้วนเลยครับ ก็ตัดกระถินให้กิน ก็ไม่ได้กินนานนะครับ ก็ไม่คุ้นชินหรอกนะครับ เคยกินแต่ข้าวโพดหมักนะครับ ก็จะกินข้าวโพดหมักเรื่อยๆนะครับเห็นไหมครับก็ยังให้กินขนาดเรามีกระถินให้ก็ไม่แลแล้วครับ ตอนนี้ก็มากิน ข้าวโพดแทนนะครับ อันนี้ไบเดนแล้วก็ สาวๆของเขา นะครับ เดี๋ยวให้ดู นะครับ ภาพรวมนะครับของคอกเนาะ รกนิดนึงนะครับ เพราะว่า เหนื่อยหลายๆทางนะครับ ตอนนี้ข้าวก็กำลังตากข้าวกันอยู่นะครับกำลังขึ้นยุงขึ้นฉางกันเนาะเกี่ยวข้าวเรียบร้อยก็มาตากแดดนะครับ ก็ พูดถึงเรื่องของสถานการณ์แพะนะครับ ช่วงนี้คนขายแพะยกคอกเลยนะครับ เนื่องจากว่า ราคาไม่ค่อยดีนะครับ เพราะว่า เนื่องจากการส่งออกของเราเนาะการส่งออกก็ไม่ค่อย ดีสักเท่าไหร่ อาจจะเป็นสถานการณ์ด้วยของโควิดบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็ ทำให้ราคาแพะแม่พันธุ์ราคาตัวแม่คนไม่ค่อยซื้อแม่พันธุ์เข้านะครับ ก็ส่วนใหญ่คนก็จะเลิกเลี้ยงกันซะส่วนใหญ่นะครับ ก็กลับมาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับ ในสัตว์เศรษฐกิจที่เป็นตัวพื้นฐาน นะครับผมส่วนแพะก็ช่วงนี้ซาแล้วก็ซบเซานะครับ เรื่องของ สุกร แพะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ เรื่องของการทำพันธุ์แล้วกันแพะพันธุ์นะครับไม่ค่อยกระเตื้องเท่าไหร่ แต่ราคาขุนก็ยังดีอยู่นะครับ กิโลละ130 บาท คนที่เลี้ยงขุนก็อยู่ได้ครับ ก็ยังอยู่ได้อยู่นะครับ ก็วันนี้ก็มาอัปเดตราคานะครับ ใครที่ จะกระโดดมาเลี้ยงแพะตอนนี้ก็ต้องคิดหนักนิดนึง ต้องคิดนิดนึงครับ เพราะว่าแพะมันไม่เหมือนเมื่อ 2-4-5 ปีที่แล้วนะครับ รู้สึกว่าราคาดิ่งลงเหวเลยนะครับ คนขายยกคอกเยอะมาก นะครับ แต่คุณครูก็ยังเลี้ยงอยู่เพราะมันติดมือถูกไหมครับ เพราะว่าถ้าขายก็ได้ถูกมากนะครับ เราก็เลี้ยงไว้ขายลูกขุนแล้วกันครับ เอาตัวผู้ขายไปนะครับ ก็เราก็รอสถานการณ์เนาะ เนื่องจากว่าสินค้าเกษตรนะครับ มันก็จะมีขึ้นมีลงแบบนี้แหละ นะครับผม ต่อไปเดี๋ยวเราไป อัปเดตเรื่องของ อยู่ในข้อของคุณครูมี16ตัวนะครับตอนนี้15แม่ นะครับแล้วก็ตัวผู้น่าจะท้องเกือบทุกแม่นะครับแล้วก็น่าจะเริ่มคลอดมกรานะครับก็ไล่กันไปเลยจะมกรากุมภามีนาไปประมาณจบประมาณว่ามีนาเมษานู่นนะครับเพราะว่าล่าสุดชุดนี้ก็จะน่าจะผสมแล้วนะอาจจะคลอดช่วงเมษา นะครับผมครับ ก็เราก็เก็บนะครับตัวผู้นะครับถ้ามีตัวผู้เราก็เก็บเป็นขุนนะครับส่วนตัวเมียเราก็เก็บเป็นพันธุ์ของเราต่อไปนะครับก็ราคาขุนอ่ะยังดีอยู่นะครับแต่ถ้าใครทำเป็นเลี้ยงเลือดสูงนะครับก็ต้องมา ปรับนะครับปรับแนวคิดปรับแนวทางการทำเกษตรใหม่นะครับอาจจะไม่ได้เล่นราคาของแพะสวยงามมากนะครับแต่ว่าก็เน้นที่ว่าเอาพ่อพันธุ์บอนะครับมาพัฒนาให้ลูกตั้งตัวโต ล่นระยะเวลาการเลี้ยงได้เร็วขึ้นนะครับอาจจะไม่ต้องเลี้ยงขุนยาว 5-6 เดือนเนาะ อยู่กับแม่3 เดือนนะครับก็สามารถจับหย่านมได้เลยนะครับนี่คือข้อดีของสายพันธุ์เนื้อนะครับผมครับ ตอนนี้แพะตัวเมียของคุณครูก็น่าจะท้องกันเกือบหมดเนาะก็จะมี2แม่นี้ที่ จะคลอดก่อนเพื่อนนะครับเพราะว่าผสมไล่เลี่ยกันเลยแล้วก็นมเริ่มลงเต้าแล้วในช่วง3 เดือนจะเข้า4 เดือนนะครับก็เริ่มลงหน่อยๆแล้วนะครับยิ่งถ้าเป็นแพะสาวนะครับก็จะเห็นง่ายนะครับ ส่วนชุดนี้ไบเดนก็ ปล่อยให้ผสมแล้วนะครับก็ยังอันนี้อยู่ยัง เป็นพ่อพันธุ์หลักของคอกนะครับ นะครับส่วนเด็กๆชุดนี้กำลังโตเลยครับก็ น่าจะปลายปีก็คงจะต้องขยายคอกสักนิดนึงปลายปีก็คงไม่ได้ครับประมาณมีนาเมษานู่นแหละนะครับจนจะโตเป็นสาวเต็มที่แล้วก็ให้ผสมได้นะครับ ตัวนี้ก็ นมเริ่มลงเต้าแล้วนะครับผสมไล่เลี่ยกันนั่นแหละกับทองแรกนะเป็นแพะสาวลูกผสมซาแนนครับเป็น บอผสมซาแนนครับผม ส่วนแม่เขาก็น่าคุณครูยังมองว่าเขาไม่รู้ว่าเขาได้ผสมหรือเปล่านะแม่เนี่ย นะครับเพราะดูอ้วนแต่ว่าอ้วนโดยเหมือนไม่ได้อ้วนท้องนะครับเป็นอ้วนแบบธรรมชาติ แต่ก็ยังไม่เห็นกลับสัตว์นะครับ แต่ตัวนู้นก็ผสมไปแล้วนะครับติดแล้วนะครับไม่กลับสัตว์นะครับแล้วก็มาดูชุดใหม่ที่ได้มานะครับตัวนี้ก็คิดว่าคงจะท้องเพราะว่าอ้วนแล้วนะครับตกใจง่ายง่ายเนี่ย นะครับเนี่ย นะครับอันนี้เป็นแบบเลือดสูงนะครับยังไม่ใช่ร้อยหรอกนะครับยังไม่ใช่บอร้อยแต่ดูหุ่นดูอะไรก็เหมือนท้องครับ หรือว่าเขากินเก่งขึ้นก็ไม่รู้นะครับแต่ตอนมาผอมกว่านี้นะครับ เนี่ย อาจจะเอาไบเดนมาอยู่ใกล้ๆตรงนี้แหละเพราะว่า ไบเดนอยู่ ตัวนั้นนะ สาวๆชุดนั้นคือท้อง นะครับ เดี๋ยวเอามาไว้เผื่อกับสัตว์เผื่ออะไรเนาะ อันนี้ก็ตัวคุณนายที่ขุดติดนมนะครับ เนี่ยโตเป็นสาวแล้วนะครับนี่คู่แฝดเขานะครับ แล้วน้องนุ่นก็ ลูกของแม่สำลีนะครับ แล้วก็ ยายเปิมยายตีนเปิมดู เราจะกินนมอย่างเดียวเลยเป็นติดนม นะครับ พอแล้ว ตัวนี้อ้วนมากค่ะเนี่ยอ้วนสวยจัง นะครับโอเคนะครับพาทุกคนมาชมมาอัปเดต ฟาร์มแพะคุณครูนะครับก็ยังเลี้ยงอยู่นะครับยังเลี้ยงเหมือนเดิมนะครับคุณครูยังเลี้ยงแพะแล้วก็ เลี้ยงคือมัน ถามว่าอยากขายไหมก็จะขายเหมือนกันนะครับแต่ทีนี้พอราคาเป็นอย่างนี้เราก็ทรงๆไว้ก่อน นะครับเพราะก็อยากปรับคอกนะครับให้เป็นคอกหมู นะครับคือก็ว่าจะขยายหมูไปเพิ่มอีกนะครับแต่ว่าตอนนี้พื้นที่เราน้อยนะครับ ก็อาจจะล่นลงมาอยากได้สักล็อกนี้นะครับถ้าได้ขายชุดขายออกก็อาจจะปรับเปลี่ยนนะครับเป็นให้เป็นข้างล่างให้เป็นคอกหมูเป็นคอกขุนคอกอะไรพวกนี้ครับ เพราะว่าตอนนี้ราคาหมูก็ถือว่ากำลังดีครับสามารถอยู่ได้เลยเลี้ยงแม่พันธุ์แล้วก็ลูกขุนขายนะครับ แต่ว่าตอนนี้เรามีแพะเรายัง ราคามันไม่กระเตื้องเราก็เลี้ยงต่อไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเรายังมีความหวังกับ แพะขุนไงฮะลูกแพะนะครับแต่ถามว่าคือจะปล่อยเลยไหมถ้าเกิดได้ไม่ได้ราคาก็คงไม่ปล่อยนะครับ ก็คงเลี้ยงไว้แบบนี้แหละเพราะว่าสำหรับแพะแล้วก็เขาไม่ได้กินอะไรมากมายนะครับ เราก็ แต่ว่าตอนนี้คือมันมีปัญหาเรื่องของการหาข้าวโพดหมักเนาะเพราะว่าปกติซื้ออยู่แถวใกล้ๆบ้านเนี่ยแหละครับพอดีเขาน้ำท่วม นะครับคุณครูก็เลยไม่มีข้าวโพดเลยตอนนี้คงต้องติดต่อเรื่องของข้าวโพดของบริษัท CP นะฮะที่เขาทำแต่ว่าราคาอาจจะสูงสักนิดนึงตกกิโลละ4 บาทนะครับผม ถ้าเป็นข้าวโพดบ้านๆเราก็2.50 บาท ก็ถือว่าถูกสุดแล้วครับแล้วก็ประหยัดดีนะครับผมโอเคครับผมครับวันนี้พามาอัปเดตนะครับเป็นคลิปสั้นๆยังเลี้ยงอยู่นะครับแพะคุณครูยังเลี้ยงอยู่นะครับ รอแค่ผลผลิตเนาะตอนนี้เรายังมองไม่เห็นว่าเอ๊ะมันขายได้หรือไม่ได้เนาะแต่ว่าเดี๋ยวรอดูว่าถ้าเกิดมีลูกขุนเมื่อไหร่คุณครูมองว่าเดี๋ยวคุณครูจะมาอัปเดตว่าแพะยังขายได้ไหมอะไรเงี้ยครับถ้าใครจะสนใจเรื่องของการเลี้ยงแพะก็เลี้ยงแพะขุนจะดีอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตแล้วก็มาแชร์มาแบ่งปันกับทุกคนครับก็ฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe ให้ช่อง KruThan Farm นะครับ จะได้ไม่พลาดวิดีโอการเลี้ยงแพะนะครับแล้วก็อื่นๆนะครับเดี๋ยวคุณครูก็นำมาฝากอย่างเลี้ยงหมูเลี้ยงอะไรเนาะใครสนใจเรื่องอะไรก็สอบถามคุณครูได้ไหมว่าให้คุณครูทำคลิปเกี่ยวกับหมูให้หน่อยอะไรเงี้ยครับก็เดี๋ยวคุณครูทำลงช่องนะครับทั้งช่อง KruThan พาทำแล้วก็ KruThan Farm นะครับฝากทั้ง2ช่องทางนี้ไว้ด้วยนะครับโอเคครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ